สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มแค้นถูกไล่ออกพุ่งซีวิคชนฝ่ายบุคคลจุดไฟแล้ววิ่งหนีก่อนเกิดเหตุเศร้าวันที่ หก พฤศจิกายน เดอะสตาร์และ New Straits Times ของมาเลเซียรายงานเหตุสลดอดีตผู้จัดการโรงงานแห่งหนึ่งไม่พอใจที่ถูกไล่ออกจากงานจึงขับรถเก๋งพุ่งชนแผนกบุคคลของโรงงานที่เขตอุตสาหกรรมเชมอรัฐเประตอนเหนือของมาเลเซียรายงานระบุว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีพนักงานชายอายุ ห้าสิบสอง ปีตำแหน่งผู้จัดการไม่พอใจที่ตนเองถูกไล่ออกจากงานจึงขับรถเก๋ง ฮอนด้า Civic พุ่งชนแผนกบุคคลจนได้รับความเสียหายก่อนลงมาจากรถพร้อมพยายามราดน้ำมันวางเพลิงแต่ไม่เป็นผลสำเร็จเพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานเข้ามาดับไฟได้ก่อนส่วนอดีตผู้จัดการวิ่งหนีออกไปได้ทั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีชายประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วงชนเสียชีวิตไม่ไกลจากเขตอุตสาหกรรมปรากฏว่าเป็นอดีตผู้จัดการโรงงานผู้ก่อเหตุขับรถพุ่งชนโรงงานนั่นเองทั้งนี้ตำรวจเปิดเผยว่าชายคนนี้ไม่พอใจบริษัทที่สั่งพักงานตนเองตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาเนื่องจากความผิดทางวินัยคุกคามผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจนกลายเป็นเรื่องสลดดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ